ผู้ใดมีปัญหาเรื่องน้ำหนักมั่งยกมือเลยไม่ต้องอาย อยากจะให้ฝากถึงสาวๆที่มีปัญหาเนี่ยทำยังไง คือบางทีลดน้ำหนักไม่ถูกต้องไปอดอาหารไปล้วงคออ้วกไปกินยาลดความอ้วนเนี่ยฝากถึงสาวๆหน่อยดีกว่าค่ะ
อันตราย ง่ายๆนะคะ กินอาหารให้ครบทั้ง3หมู่บางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ดีดีกว่ากินแบบอะไรเงี้ย
5 หมู่ กินให้ครบ 5หมู่ 3 มื้อ
5 หมู่ 3 มื้อมึนมาจากกรุงเทพ5หมู่3 มื้อ
3 มื้อ
แต่ว่ากินเรา มื้อเย็นเราก็กินลดนิดนึงนะคะแล้วก็ง่ายๆเลยก็คือกิน Nestle Choco Shape ก่อนอาหาร20นาที
ค่ะ
ทีนี้ถ้าใครสนใจคือตอนเช้าอาจจะเป็นตัวเนสกาแฟโปรสลิมก็เหมือนกันเพราะว่าช่วยเรื่องของการลดน้ำหนักได้
อันนี้คือเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
เหมือนกันเลยค่ะคุณสมบัติเหมือนกันมีให้เลือก
ค่ะ
ทั้งกาแฟทั้งโกโก้ก็แล้วแต่ว่าเราชอบอะไรก็เลือกทานได้เลย
ค่ะนะคะ
20 นาทีก่อนอาหารง่ายๆ
20 นาทีก่อนอาหารให้น้องกรีนฝากถึงสาวๆบ้างดีกว่า ฝากถึงสาวๆตรงนี้ค่ะที่มีปัญหากลุ่มนี้มีปัญหามากค่ะนะคะค่ะ
อ๋อ ก็อย่างที่พี่โอเป้บอกไปอะนะคะ Nestle Choco Shape ช่วยได้ค่ะ แต่ว่าเราไม่ใช่แค่ทานอย่างเดียวนะคะ เราต้องออกกำลังกายด้วยเป็นตัวเสริมช่วยเข้าไปด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ตรงนี้ดีกว่าเพราะคนสมัยนี้มักจะไม่ออกกำลังกายเพราะคิดว่าการออกกำลังกายมันเหนื่อยแล้วทำให้เรารู้สึกว่า
ใช่
ใช้แรงเยอะแต่จริงๆแล้วเวลาเราออกกำลังกายปุ๊บหรือว่าเราออกกำลังกายเสร็จปุ๊บเราจะรู้สึกเพลียเราก็จะนอนพักผ่อนได้เต็มที่ค่ะ
อืม
แล้วก็อย่าลืม
ค่ะ
Nestle Choco Shape ไว้ในใจทุกๆคนด้วยนะคะ
อ่ะตบมือหน่อยจ้า นะคะอย่าเพิ่งลงไปไหนยังไม่ให้ลงค่ะนะคะวันนี้โอกาสดีๆแบบนี้นะคะเราจะมาร่วมกันค่ะนะคะเปิดตัวสินค้าใหม่กันที่อุดรแห่งนี้ค่ะนะคะโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญผู้บริหารนะคะจากทางเนสเล่ค่ะคุณประสบสุขสุทธาภิรมย์นะคะผู้อำนวยการกลุ่มธุรกิจเครื่องดื่มกาแฟและผลิตภัณฑ์กาแฟบริษัทเนสเล่ไทยจำกัดให้เกียรติขึ้นมาด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใครตบมือขอให้รวยนะจ๊ะ และนอกจากนั้นแล้วค่ะนะคะขอเรียนเชิญคุณพัฒพงศ์กนกนันท์นะคะ RM Nestle NE ค่ะนะคะให้เกียรติขึ้นมาร่วมเชียร์กับเราด้วยค่ะนะคะ รวมไปถึงนะคะขาดไม่ได้เลยวันนี้ผู้บริหารจากตั้งยี่สุนค่ะที่เอื้อเฟื้อสถานที่กับเรานะคะแล้วก็เอื้อเฟื้อเนสเล่ด้วยดีตลอดมาค่ะเรียนเชิญคุณมิลินวีระรัตนโรจน์ค่ะผู้บริหารตั้งยี่สุนซุปเปอร์สโตร์สาขาโพสีค่ะนะคะให้เกียรติร่วมดื่มฉลองค่ะนะคะสำหรับเนสเล่ Choco Shape ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะทุกท่านเลยน้องกรีนอยู่ตรงกลางเลยค่ะ เดี๋ยวแจกคนละหนึ่งแก้วนะคะ ข้างล่างอย่าเพิ่งซิมตอนนี้ถือไว้ก่อนเดี๋ยวดื่มพร้อมกันอย่าเพิ่งดื่มอย่าเพิ่งดื่มอย่าเพิ่งดื่ม ต่อจากนี้ไปใครพูดตามขอให้หน้าตาดีนี่ผู้ชายรักผู้ชายหลงหุ่นดีด้วยข้างบนพูดตามด้วยนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญข้างหน้านิดนึงค่ะนะคะ เราจะพูดพร้อมกันนะคะนกจะนับ1 2 3ปุ๊บนะคะ1นับ3 2 1ถอยหลัง3 2 1ทุกคนพูดคำว่าเนสเล่ Choco Shape ดื่มก่อนดีนะจำได้บอยาวไปอีกเนสเล่ Choco Shape ดื่มก่อนดีนะแล้วก็เฮ้ นะคะโอเคนะคะไม่ต้อง action เหมือนนกก็ได้นะจ๊ะ นะคะ เนสเล่ Choco Shape ดื่มก่อนดีนะนะคะอ่ะเดี๋ยวจะนับ3 2 1นะ ระวัง paper shoot นิดนึงนะคะมันจะหล่นเข้าใส่แก้วเดี๋ยวขออนุญาตชิดอีกนิดนึงค่ะใกล้ชิดกันนิดนึงค่ะซ้อนไหลเลยนี่แหละนะคะ โชว์แก้วด้วยนะคะเอา3 2 1เนสเล่ Choco Shape ดื่มก่อนดีนะเย้ อ่ะนะคะโอกาสนี้ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านนะคะรวมไปถึงน้องกรีนนะคะเอาแก้วชนกันตรงกลางนิดนึงค่ะนะคะเชิญเลยค่ะสื่อมวลชนถ่ายภาพได้เลยค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วที่ตั้งยี่สุนนะคะ ต้องขอขอบพระคุณตั้งยี่สุนเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่ให้เกียรตินะคะสำหรับเนสเล่ทุกครั้งเลยค่ะนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะตั้งแต่เนสกาแฟโปรเทคโพสลิมแล้วตอนนี้เนี่ยน้องสาวของเราคลอดมาเป็นเนสเล่ Choco Shape นะคะต้องขอขอบคุณตั้งยี่สุนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณผู้บริหารทุกท่านเลยค่ะนะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ